ผมจะพาไปสำรวจทางนะว่าทำไมน้องโอ๊คเขาถึงใส่ถุงลม เพราะเอาจริงทางส่วนหนึ่งเลยถูกไหม
รถสิบล้อมันเข้าออกด้วยครับ
เนี่ยทุกคนผมให้ดูทาง คือมันเป็นทางลูกรังแบบนี้ถูกปะ
ใช่ครับ
อันนี้ถามนิดนึงดิก่อนที่จะทำถุงลมอ่ะมันขับได้ไหม
มันได้แต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆหยอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
หรอ
แล้วมันก็สงสารรถด้วยพี่
ครับผมนี่เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการทำถุงลมใช่ไหม
ใช่ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดู Porsche 911.2 Carrera S ที่ใส่ถุงลมคิดว่าน่าจะคันเดียวในไทยเลยนะทุกคนนะนี่เลย ปกติเอาจริงๆนะ Porsche ผมถ่ายมาเยอะมาก 911 เนี่ยแต่ไม่เคยเจอใครที่ทำถุงลมแบบนี้เลยโอ้โหแปลกตามากเลยนะแต่สวยนะโดยรวมเนาะเนี่ยให้ดู ไม่เคยเจอจริงๆทุกคนเนาะปกติก็จะเป็นพวก 718 อะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอมันเป็น 911 อ่ะผมไม่เคยเห็นเลยทุกคน แต่โดยรวมคือแบบมันหล่อนะพอมันจอดกองอะไรแบบนี้คันนี้ก็เป็นชุดแต่ง 992 นะทุกคนนะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรามาติดตามกันเนาะว่าคันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างนะครับโอ้โหแต่เอาจริงนะหล่อมากทรงเมกาเลยอะดูดิ เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาถามเหตุผลนะว่าทำไมแบบเจ้าของก็ถึงทำแบบนี้นะเพื่อนนะจอดกองแบบนี้นะปกติไม่ค่อยเจอเพื่อนนะเอาจริงไม่เคยเห็นเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโช้ค KW ใช่ไหมทุกคนนะแต่อันนี้คือแบบใส่ถุงลมเข้าไปเลยนะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาติดตามในคลิปเนาะว่าคันนี้เจ้าของมีแต่งอะไรบ้างนะเบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่กับเจ้า 911 Carrera S คันนี้อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันแล้วผม ไปครับทุกคนไปรับชม Porsche 911 ใส่ถุงลมกันเลยครับผมไปหาทางเจ้าของรถเลยน้องโอ๊คสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาชม
ครับ
911 ถุงลมหน่อยเนาะ
ได้ครับผม
อันนี้ถามนิดนึงปกติคนที่ขับ 911 ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีใครทำถุงลมถูกไหม
<laughs> ใช่ครับ
ทำไมของเราถึงทำถุงลมอะโอ๊ค
ก็ ทีแรกลองขับแล้วรู้สึกว่าช่วงล่างมันมีความกระด้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็บวกกับที่บ้านเป็นทางลูกรังด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับผมครับผม
ก็เลยอยากจะทำถุงลมสักคันในเมืองไทยอะไรเงี้ย
ครับผม
ครับ
คือด้วยความที่บ้านเราอะถนนอะมันเป็นลูกรังถูกไหม
ใช่ครับ
เราก็เลยจำเป็นต้องทำถุงลมถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวท้ายคลิปรบกวนพาไปลองขับหน่อยนะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวจะมาดูของแต่งนิดนึงเพื่อนว่า
ครับ
Porsche 911 คันนี้มีของแต่งอะไรบ้างของเราเป็น 911 ตัวไหนเนี่ยโอ๊ค
เป็น 911.2 Carrera S ครับ
ครับ Carrera S ตัว.2 นั้นเพื่อนนะก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็น
ครับ
992 เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวพาไปดูของแต่งนั้นเพื่อนว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างอย่างคันนี้เป็นชุดแต่งของ 992 ถูกไหม
ใช่ครับ
ก็คือรอบคันเลยเนาะ
ครับรอบคันนี้ทำมาจาก
กระเทียมสวิตครับผมรอบคันเลยให้มาดูตั้งแต่ด้านหน้ากันชนเดิมนั้นเพื่อนนะแต่ว่าจะมีเพิ่มเป็นลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับนี่
กระเทียมเซอร์วิสครับ ใช่ครับ
หล่อมากสีเดิมเนาะสีขาว
ครับสีเดิมครับ
สีเดิมนะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวให้มาดูด้านข้าง คันนี้มันหล่อตรง fitment ครับทุกคนเนี่ยอย่างช่วงล่างคันนี้เราทำอะไรบ้างอะโอ๊ค
ช่วงล่างโช้คผมเปลี่ยนจากของเดิมเป็น Head Drive ครับ
ครับ
แล้วก็ถุงผมใช้เป็นระบบถุงลมถุงลมเป็นของ
ครับ
Magic Air ครับ
ครับ
ทำมาจากช่างกี่ครับ
ของพี่กีนะเคสแตนนะเพื่อนๆนะเฉพาะช่วงล่างแพงไหม
ก็น่าจะ200,000 ฝ่าครับ
โหประมาณ 200,000 กว่านะเพื่อนนะมีโช้คเป็น
ครับ
Head Drive ตัวยูโรนะแล้วก็บวกถุงลม Magic Air เข้าไปเพิ่มอีกโหสุดมากให้ดูล้อ อันนี้เป็นล้อฟอสเนาะของเราเนาะ
ใช่ครับเป็นล้อฟอร์ดครับ
เป็นฟอส2ชิ้นนะเพื่อนนะเป็น STR Force เป็นสีดำด้านตัวก้านก็จะเป็นดำด้านนะส่วนขอบแม็กก็จะเป็นดำเงาเนาะแล้วก็เป็นหมุดดำด้านประมาณนี้เบรกเดิมถูกป่ะโอ๊ค
STR ครับ ครับเบรกเดิมครับ
เนาะเบรกเดิมแต่ว่าอนาคตก็คือมีแผนจะเปลี่ยนเบรกถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคยางก็จะเป็นคัพทูนะมิชลินนะเพื่อนนะ
ครับ
แล้วก็อย่างด้านข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างคาร์บอนเนาะ
ใช่ครับ
กระจกมองข้างคาร์บอนด้านข้างก็จะเป็นสติกเกอร์ Carrera S นั่นเพื่อนนะเนี่ยแล้วก็จะมีบันไดข้างคาร์บอนให้มาดูหลังเนี่ย อันนี้พี่อยากรู้ว่าพอมันใส่ถุงลมมาแล้ว feel มันเป็นยังไงการขับ
ผมรู้สึกว่ามันนุ่มกว่าเดิมนะครับ
อ่าฮะ
นุ่ม ผมว่าถุงลมอ่ะมันก็เอาอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ครับนุ่มขับสบายขึ้นครับ
เวลาขับเร็วๆแล้วแบบมันล่อนหรือมันอะไรไหม
ไม่ร่อนครับ
ดีกว่าเดิมถูกไหม
ถือว่าก็ ดีกว่าเดิมไหมผมว่ามันได้เรื่องความนุ่มได้เรื่องการใช้งานอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อ๋อครับผมครับผมแต่ทรงโคตรสวยเลยนะทุกคนนะเนาะไม่เคยเห็นเลย
ใช่ครับ ครับแล้วมันจอด แล้วมันกองมันดู
มันจอดกองเลยเราไม่เคยเห็นเลยนะทุกคนนะ91ที่ใส่ถุงลมจอดแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านท้ายอย่างด้านหลังก็คือจะเป็นชุดของ992ถูกปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือจะมีสปอยเลอร์นะเป็นคาร์บอนหมดเลย
ครับ
นี่ให้ดู ก็จะเป็นสไตล์992นะทุกคนนะนี่ คาร์บอนแบบนี้เลยพวกโลโก้ Porsche 911 Carrera S เป็นสีดำหมดนะแล้วก็
ครับ
diffuser เป็นคาร์บอนเนาะโอ๊กเนาะ
ครับใช่ครับ
เป็นคาร์บอนแล้วก็จะมีแผ่นกรอง BMC ก็คือเป็นทั้งกองเลยถูกปะ
ใช่ครับเป็นทั้งกรองอากาศเวลาจะเปลี่ยนทีเราก็ต้องถอดกันชนออกมา
เป็นทั้งกองอากาศเลย ครับผม
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็จะมีทำท่อนะผมให้ดูแบรนด์เนี่ย อันนี้เป็นแบรนด์ Armytrix นะเพื่อนโหบอกเลยลั่นมากแบรนด์นี้อ่ะเดี๋ยวพี่ดูภายในนิดนึง
ได้ครับผม
อย่างตรงนี้ก็จะมีคาร์บอนเพิ่มเนาะ
ครับใช่ครับ
ตรงนี้มีคาร์บอนเพิ่มเดี๋ยวเรามาดูภายในนะเพื่อน อย่างภายในมีอะไรบ้างอ่ะโอ๊คที่ทำ
ที่ทำมาก็มีพวงมาลัย
ครับ
หัวเกียร์ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
พวงมาลัยคาร์บอนเนาะ พวงมาลัยคาร์บอนหัวเกียร์คาร์บอนคอนโซลทุกอย่างคาร์บอนหมดเนาะ
ใช่ครับ
แผงประตูนี้คาร์บอนหมดนะ
ครับ
ภายในแดงแบบนี้ก็น่าจะเป็นออปชั่นเนาะโอ๊กเนาะ
ครับเป็นออปชั่นครับ
น่าจะเป็นออปชั่นมี sport chrono ปรับปิดเสียงท่อได้นะทุกคนนะปรับช่วงล่างแข็งอ่อนอันนี้ออปชั่นแบบเต็มหมดเลยนะเนี่ย เบาะ14นะเพื่อนนะแล้วก็จะมีแป้นเหยียบ ก็คือจะเป็นของ Tech Art นะโหประมาณนี้เลยอันนี้พี่ถามนิดนึงทำไมถึงชอบ Porsche อ่ะ
อืมด้วยความที่ว่าพ่อผมอายุ46แล้วครับ
ครับ
แล้ว เหมือนเขามีความใฝ่ฝันว่าเขาอยากได้911
ครับ ครับ
อะไรเงี้ยครับ
ตอนซื้อพี่ว่ามันน่าจะมีตัวเลือกค่อนข้างหลายแบรนด์เนาะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
R35 ถูกไหม
R35 กาดาโดอะไรเงี้ยครับ
R8 Gallardo
ครับ
ทำไมถึงเป็น911อ่ะ
มันดูเป็นเจ้าชายกบดี
เจ้าชายกบ โอเคโอเคคันนี้เบ็ด
<laughs> ใช่ครับ มองยังไงก็รู้ว่าเป็นพอร์ชอะไรเงี้ยครับ
ครับผมเบ็ดเสร็จคันนี้ประมาณเท่าไหร่อะโอ๊ค
ใช่ครับ คันนี้ประมาณ
เฉพาะของแต่ง
ของแต่งน่า จะเป็นล้านนะครับผมว่าน่าจะถึงครับ
น่าจะเป็นล้านใช่ไหม ครับผมได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวพี่รบกวนให้เราพาพี่ไปลองขับดูเส้นที่บ้านเราหน่อย
ได้ได้ครับยินดีเลยครับ
ว่ามันเป็นยังไงนะถนนนะ
ครับ
เพื่อนเดี๋ยวเราลองไปขับรถกันเดี๋ยวพาไปดูว่าถนนที่บ้านของน้องโอ๊คจะเป็นยังไงทำไมถึงต้องใส่ถุงลมนะเพื่อนนะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อบนรถเลยครับผมไป
1 hour later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันข้างในกับเจ้า Porsche 911 แล้วนะเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจทางนะว่าทำไมน้องโอ๊คเขาถึงใส่ถุงลมเพราะเอาจริงทางส่วนหนึ่งเลยถูกไหม
รถ10 ล้อมันเข้าออกด้วยครับ
เนี่ยทุกคนผมให้ดูทาง คือมันเป็นทางลูกรังแบบนี้ถูกปะ
ใช่ครับ
อันนี้ถามนิดนึงดิก่อนที่จะทำถุงลมอ่ะมันขับได้ไหม
มันได้แต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆหยอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
หรอ
แล้วมันก็สงสารรถด้วยพี่
ครับผมนี่เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการทำถุงลมใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้พี่อยากรู้ว่าเรามีรถในฝันอีกไหมนอกจากคันเนี้ย911ชอบคันไหนอีกไหม
อืม ผมมองเป็นรถครอบครัวอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าใช่ครับ
รถครอบครัว แนวไหนแนวไหนแบรนด์ไหน
ออดี้ RS6 หรือว่าใช่เป็นรถพ่อบ้านแอบซิ่งอะไรเงี้ยครับ
รถพ่อบ้าน รถพ่อบ้าน รถพ่ออูแรงนะคันนั้นเนาะแต่เราไม่ชอบพวก
ใช่ครับ
R35 Gallardo Huracan McLaren ไม่ชอบเลยเหรอ
อืมเฉยๆพี่ยังแบบสำหรับผมหรือว่าแบบคนมีลูกแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะแบบ
เฉยๆโอ้แปลกแปลก อ๋อเราเลยแบบชอบรถแบบ
ใช่
ครอบครัวเนาะรถพ่อบ้าน i6 นี้คือแรงมากนะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
คือแบบบี้พวกแบบรถซูเปอร์คาร์สบายนะทุกคนนะเนี่ยทุกคนผมไม่ดูทางเดี๋ยวอะ เนี่ย โอ้โหสุดยอดนะเป็นถนนลูกรังแต่จริงๆมันก็ไม่ได้แบบเป็นหลุมลงไปเนาะ
ใช่ครับ
แต่คือเดิมๆมันก็ขับได้ถูกป่ะโอ๊ค
ขับได้ครับ
ขับได้เนาะถ้าเกิดไม่ได้ยกอันนี้คือเรายกไหม
อันนี้เดิมๆเลยครับ
เดิมๆอ๋อก็ขับไปไหนได้อ๋อคันนี้ใช้งานไหม
ใช่ครับ มัน คันนี้อาทิตย์หนึ่งจะออกสักสองครั้งอะไรเงี้ยครับ
อาทิตย์หนึ่ง เอามา warm เครื่องเนาะปกติ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่หลักๆก็มี Raptor ถูกไหมน่าจะตอบโจทย์เนาะเส้นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับแรปเตอร์ลูดไปได้เลยครับ
ครับผมแล้วคันนี้อนาคตเราจะแต่งอะไรบ้าง911คันนี้
ก็น่าจะมีล้อกับเบรกเนี่ยแหละครับ
ล้อกับเบรก
ใช่ครับให้
เบรกก็แผ่นๆเซรามิกถูกไหม
เซรามิกครับ
เซรามิกครับผมประมาณนี้เพื่อนๆนะคันนี้ก็เบ็ดเสร็จของแต่งโดยรวมอะล้านเนาะ
ครับ ครับล้านครับ
ประมาณล้านนะเพื่อนเนาะรถใช้งานด้วยทุกคนลองดูทางเดี๋ยวผมให้ดูทางนะ ใช้งานของจริงดูดิเห็นปะ ดูดิ แต่พอมันมีถุงลมมันก็ขับไปไหนสบายเนาะ
ใช่ครับถ้าเจอเนิน
อืมใช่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 
ก็กด ก็กดขึ้นได้เลยครับ
ใช่ใช่โอ้โหเนี่ยทุกคนดูดิกว่าจะไปถึงปากทางอ่ะ ก็ใช้เวลาอยู่นะ
ใช่ครับประมาณ5
สุดยอด
นาทีได้ครับ
สุดยอดสุดยอดแต่ก็แบบ มันใช้งานได้จริงอ่ะทุกคนนะ911อ่ะดูดิแต่เอาจริงๆรถเดิมมันก็ไม่ได้เตี้ยเนาะ
ครับ รถเดิมก็ไม่ได้เตี้ยมากครับ
อืมเพราะว่าหน้าเขาสั้นเนาะหน้าเขาสั้นแบบไปไหนอะไรเงี้ยคิดว่าไม่น่าติดนะทุกคนนะแล้วคันนี้ก็ไม่ได้โหลดด้วยป่ะตอนแรก
ใช่ครับ คันนี้ไม่ได้โหลดครับ
โหลดไหม ไม่ได้โหลดด้วยช่วงล่างเดิมเนาะ
เดิมครับ
fitment เดิมอ่ะทุกคนเนี่ยผมไปดูทางยาวเลยเนี่ยเห็นป่ะ ดูดิ นี่แหละเหตุผลทำไมถึงทำถุงลมนะ ประมาณนี้เพื่อนนะถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยคลิปหน้าอยากจะชมรถซูเปอร์คาร์แบรนด์ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้หรือว่าเพื่อนๆคนไหนมีรถสวยๆก็ส่งรูปกันมาได้นะที่เพจ Ball VCK เดี๋ยวเราจะ คัดรถสวยๆแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมนะเพื่อนนะใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย